นี่
อืม
แกรมอยู่นี่แค่เขาแทนกางเกงยีนมาคือสวยแล้ว
เป็นแกรม เอางี้ สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับสวย
กี่โมง
ตีหนึ่งเหรอ
ตีสองเหรอ
ตีสามเหรอ
ตีสี่เหรอ
ไม่สวยสักโมงเราเสิร์ฟเออ
แต่ก่อนเสิร์ฟขอนิดนึงอ่ะ รู้สึกหนาวเลยล่ะแกกระพริบตาสิ
แป้งเหรอ เราจะมา
อ่ะ
reaction
มา
ลิซ่า lalisa มโนบาลนี่
อืม
แกดูความ makeup glam อยู่นี่
คือ เป็นแกรม
ตาที่ติดมาวันนี้สู้ไม่ได้แม้กระทั่งเส้นผมเขา
เอางี้ makeup เหมือนไหมวันนี้
อาจจะยัง
อาจจะยัง makeup สวยมากเลย
เบ้าหน้าพันล้านไม่ใช่ว่าทำมาเป็นพันล้านแต่สามารถสร้างเงินได้เป็นพันล้านของ
อืม ถูกต้องความสวยความสง่าความเอางี้นะราศีจับ
อืม อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่ง
อ่ะ จบ ลุก เอางี้เอางี้เดี๋ยวพูดเลย
แค่เขาแทนกางเกงยีนมาคือสวยแล้ว
เอางี้ กางเกงยีนที่เขากำลังฮิตกันเลอะๆถ้าฉัน
อืม เราใส่
สกปรก
เขาใส่คือแบบมันแฟชั่นมันเก๋มันลดมันปังจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
เออ จริง ถูกคือ makeup คือสวยจริงๆเลิศอ่ะ
จริงๆ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่ง
เออ
นี่
เอางี้นะโอ้ย
แกเข้าใจเรื่องปะว่าตอนแรกอะโฟกัสผู้ชายนะแต่หลังๆชีดึงแต่ว่าพอลิซ่าเดินมาปุ๊บของกูจ้ะ
โดด เด่น ละเลยสายตา
อย่ามายุ่งของกูจ้ะ
อืมเป็น feel นั้น
เลย
หยุดสวยจริงๆ
โอ้สวยจริงแล้วต้องบอกว่าที่ฉันยก
เออ
makeup ของเพลง When I'm With You มาฉันรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ลิซ่าแต่งหน้ามาฉันชอบลุคนี้ที่สุด
เออ อืม ถูกต้องมันดูมีความขึ้นกล้องชุดเอยอะไรเอยผมเอยคือมันส่งแล้วมันรับกันมันลงตัว
มันเป๊ะเข้าใจคำว่าเป๊ะไหมเป๊ะ
เออ เป๊ะอ่ะเป๊ะอ่ะ
<laughs> สวย
ก็ยังสวย
มากแล้วแบบใหม่สำหรับเขามากถ้าพี่ลิซ่ามาดูที่นี่นะคะหนูจะติดขนตาให้ใหญ่กว่าหน้าหนูอีกค่ะ
ถูกอ่ะพูดแล้วนะแกเอามาเนี่ยจะรู้สึกว่าชอบอันไหนมากที่สุด
ฉันชอบอันแรกที่สุดเพราะแกเข้าใจปะจริตถือก็
เออ ใช่
ยังเดอวินาโททลุกเนี่ย
เออ อา
ครบ่ รสแกลม
ของฉันนะชอบสิบสามเนี่ยแหละชายยืนอยู่อย่างงี้ฉันยืนตรงนี้
อืม แต่งมาขนาดนี้ไม่มองกูให้มันรู้ไปอ่ะเข้าใจปะ
ลิซ่าเดินมาจบปึ้ง
อืม
นี้อยากให้เราทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้ react พิมพ์มาได้เลยเดี๋ยวเราทำให้
ได้ เจอกันค่ะ
อ่าเจอกันเลยจ้ะวันนี้
สวยกี่โมง
ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ